สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการใส่ลิงก์ในช่องของ TikTok ของคุณนะคะสำหรับบางคนนะคะ มีเพื่อนยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ บอกว่าใส่ลิงก์ไม่ได้นะคะ มันมีเทคนิคแล้วก็วิธีการสามารถใส่ได้นะคะ เพียงแค่คุณเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ ลิงก์คืออะไรลิงก์ในการเชื่อมต่อไปยังช่องทางติดต่อของคุณเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นติดต่อไปยัง ไลน์ แอดติดต่อไปยัง
Okay.
sale page หรือว่าติดต่อไปยัง Facebook นะคะ
Okay.
สามารถใส่ได้โดยที่ว่าเพื่อนของคุณนะคะ ผู้ติดตามของคุณไม่ต้องถึง หนึ่งพัน คนนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการตั้งค่าใส่ลิงก์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดหัวใจ กดติดตามนะคะ ให้กับตนนะคะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ทุกคนเข้ามาหน้าบัญชีของ TikTok ของทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นลิงก์ ลิงก์นะคะ ลิงก์นี้นะคะ เวลาเราคลิกขึ้นมานะคะ เวลาเราคลิกลงไปนะคะ มันก็จะเชื่อมต่อไปยังหน้า Facebook หรือว่าไปยัง sale page หรือว่าไปยัง ไลน์ แอดของเรานะคะเหมือนของตนตนใส่เป็น ไลน์ แอดนะคะ เราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไป มันก็จะเข้าสู่หน้าของ ไลน์ ของเรานะคะ แล้ววิธีการนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเพื่อนผู้ติดตามของเราอะค่ะ ยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนตรงนี้นะคะ เพื่อนยังไม่ถึง หนึ่งพัน คนเลย สามารถใส่ได้นะคะ
Okay.
แต่เราจะต้องเข้ามาตั้งค่าบัญชีของ Facebook เอ่อ บัญชีของ TikTok ของเราก่อนนะคะ ให้ทุกคนไปที่ขีดสามขีดนะคะ ข้างบน ให้ทุกคนไปที่ขีดสามขีดนะคะ เดี๋ยวเลือกปากกาผิด ให้ทุกคนไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย ทุกคนกดเข้าไปแล้วทุกคนเลือกที่การจัดการบัญชีนะคะ เลือกการจัดการบัญชีตัวนี้นะคะ อันแรกเลยค่ะ กดเข้าไปค่ะ การจัดการบัญชีแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ โอเค ไปที่การจัดการบัญชีนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นสลับไปที่บัญชีส่วนตัวนี้นะคะ ปกติถ้าคนที่ยังไม่ตั้งค่านะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ ตรงนี้จะเป็นบัญชี เป็นบัญชีธุรกิจแบบนี้นะคะ
Okay.
มันจะเห็นว่าสลับไปยังบัญชีธุรกิจ แต่ถ้าคนที่ตั้งค่าแล้วค่ะ มันจะขึ้นว่าสลับไปบัญชีส่วนตัว ก็คือกรณีเราอยากจะไปใช้ช่อง TikTok เป็นส่วนตัวนะคะ เราไม่อยากใช้บัญชีธุรกิจตรงนี้ค่ะ แต่แบบนี้คือการตั้งค่าที่ถูกต้องแล้วเป็นบัญชีธุรกิจแล้วนะคะ แบบนี้ แบบนี้คือบัญชีธุรกิจ ทุกคนตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนแบ็กกลับนะคะ
Okay.
ให้ทุกคนกลับไปเลย กลับไปหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม เมื่อทุกคนกลับมาหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกคนไปที่แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จทีนี้ค่ะ ทุกคนเลื่อนลงมา ทุกคนสังเกตที่เว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ถ้าคนที่ยังเป็นบัญชีส่วนตัวอยู่ ถ้าเพื่อนไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ เพื่อนย้ำนะคะ บางคนบอกว่าของตัวเองใส่ได้แล้ว ใส่ได้แล้วกรณีเพื่อนถึง หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจอยากจะมีเว็บไซต์เลยนะคะ เราสามารถมีตั้งแต่เพื่อนผู้ติดตามของเราอะค่ะ หนึ่งร้อย คนเราก็สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้ค่ะเว็บไซต์ตรงนี้
Okay. Yeah.
ลิงก์ตรงนี้ค่ะ ใส่ยังไงตรงนี้ค่ะมันจะว่างอยู่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเราก็ Copy ลิงก์จาก ไลน์ แอดของเราหรือว่าจาก Facebook ของเรามาวางไว้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะไปอยู่หน้านี้ค่ะ หน้าโปรไฟล์ของเรา เวลามีคนสนใจในคลิปวิดีโอของเราค่ะ อยากจะติดต่อเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วก็สามารถคลิกตรงนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อเออสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าช่องของ TikTok นะคะ มันจะไม่มีการคุยเหมือน Messenger มันมีนั่นแหละการเชื่อมต่อระหว่างข้อความแบบนี้ค่ะ แต่การคุยที่สะดวกที่สุดก็คือเป็นการเชื่อมต่อใน ไลน์ แอด หรือว่า Messenger ของ Facebook อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือช่องช่องทางการติดต่ออย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีลิงก์แบบนี้นะคะ
Wow.
สามารถใส่สามารถทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำได้เลยนะคะ
Okay.
สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนคิดว่ามีเอ่อมีประโยชน์ได้ความรู้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ